ได้เข้าไปดูใน YouTube นะครับก็เป็นแฟนอาจารย์ชาญชิตนะครับ ก็ฟังอาจารย์ชาญชิตทุกวันนะครับเฝ้าเดี่ยวตอนเช้าก็เปิดฟัง เทศนาอาจารย์ชาญชิตแล้วมีอยู่เทศนาหนึ่งผมจำไม่ได้ว่าอะไรผมร้องไห้ ก็เลยอยากจะเจอตัวจริงนะครับว่าบุคคลที่เทศนาแตะใจและร้องไห้เนี่ย คือท่านนี้เองนะครับอาจารย์ชาญชิตได้มาเจอตัวจริงวันนี้เป็นพระพรอย่างยิ่งนะครับ คือ เพลงที่จะร้องเนี่ยชื่อเพลง The Lord's Prayer นะครับหรือคำอธิษฐานพระเยซูนะครับ ซึ่งอาจารย์ชาญชิตจะสอนไว้ด้วยนะครับเพลงเป็นคำ อธิษฐานที่พระเยซูทรงสอนเรานะครับเอาไว้นะครับแต่อย่างหนึ่งที่ประทับใจอาจารย์ชาญชิตว่าท่านเทศนาได้ประทับใจ พูดคล่องเหลือเกินนะครับดูใน YouTube เนี่ยท่านจะไม่ ดูมีสคริปต์เลยอยากเป็นแบบอาจารย์มากๆเลยนะครับ อยากได้สักเสี้ยวหนึ่งของอาจารย์คือพูดเก่งจริงๆนะครับก็ขอถวายพระเจ้าด้วยเพลงนี้นะครับ
องค์บิดา ผู้ครอบครองสวรรค์เบื้องบน สักการะนาม พระองค์ ราชอำนาจมา พระองค์ประสงค์ บนโลกให้เกิดเป็น ดังใน สวรรค์ ให้ลูกทุกวัน เปี่ยมเต็มอาหารให้อภัยความผิดพลาดลูก ดังลูกอภัยคนใดอื่น โปรดนำเราไปไกล การทดลอง โปรดนำเราไปไกล สิ่งชั่วเลว ราชอาณาจักรเป็นของพระองค์เปี่ยมเต็มฤทธา เปี่ยมเต็มรัศมี ตราบนิ รันดร์ตราบนิ รันดร์ตราบนิ รันดร์ อา เมน
ก็ชาตินี้ก็ขอว่าพระเจ้าว่าขอถวายเสียงพระเจ้าไปตลอดชีวิตจนกว่าชีวิตจะหาไม่นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับ ขอเสียงปรบมืออีกทีหนึ่งครับ ขอบคุณมากครับ